สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Luxury Car ช่องที่จะพาคุณไปพบกับรีวิวยานยนต์และเทคโนโลยีล้ำสมัยจากทั่วโลก ไม่ว่าจะเป็นรถหรูรถสปอร์ตเครื่องจักรกลขนาดใหญ่หรือแม้กระทั่งเทคโนโลยีด้านการบินและการทหารที่กำลังก้าวเข้าสู่อนาคต วันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับหนึ่งในสุดยอดผลงานทางการบินของไทยที่ถูกพูดถึงมากที่สุดในปี 2026 นั่นก็คือเครื่องบินขับไล่ Thai Fighter Jet รุ่นใหม่ล่าสุดที่ได้ถูกออกแบบและพัฒนาขึ้นมาเพื่อตอบโจทย์ทางด้านประสิทธิภาพ ความทันสมัยและความปลอดภัยในการรบที่ครบถ้วน เครื่องบินขับไล่ Thai Fighter Jet ปี 2026 ถือว่าเป็นก้าวสำคัญของวงการอากาศยานไทย เพราะนี่คือการรวมเทคโนโลยีระดับโลกเข้ากับการออกแบบที่เน้นความคล่องตัวและสมรรถนะที่สูงสุด โครงสร้างหลักของลำตัวใช้วัสดุคอมโพสิตน้ำหนักเบาแต่มีความแข็งแรงสูง ซึ่งช่วยให้ลดน้ำหนักรวมของเครื่องและเพิ่มประสิทธิภาพการบินได้อย่างมีนัยสำคัญ นอกจากนี้ยังออกแบบให้มีโครงสร้างล่องหนต่อเรดาร์หรือที่เรียกว่า stealth design ทำให้ยากต่อการตรวจจับจากระบบเรดาร์ของศัตรู ด้านเครื่องยนต์ Thai Fighter Jet 2026 มาพร้อมกับเครื่องยนต์ไอพ่นรุ่นใหม่ที่ให้แรงขับมหาศาล สามารถทำความเร็วได้มากกว่า 2 มัคหรือเกินกว่าเสียงถึง 2 เท่า ซึ่งทำให้การเข้าสู่พื้นที่เป้าหมายและการหลีกเลี่ยงการโจมตีเป็นไปอย่างรวดเร็วและมีประสิทธิภาพ อีกทั้งยังมีระบบ Afterburner ที่ช่วยเพิ่มแรงขับในช่วงที่ต้องการเร่งความเร็วสูงสุด ในด้านการควบคุมนักบินจะได้รับความสะดวกสบายจากระบบควบคุมแบบ Fly by Wire ที่ใช้การควบคุมด้วยสัญญาณไฟฟ้าแทนกลไกแบบเก่า ซึ่งทำให้การตอบสนองรวดเร็วและแม่นยำกว่ามาก แผงควบคุมในคอกพิทก็ได้รับการออกแบบใหม่ทั้งหมดให้มีจอแสดงผลแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบ พร้อมระบบ Head Up Display ที่ฉายข้อมูลสำคัญขึ้นบนกระจกทำให้นักบินไม่จำเป็นต้องละสายตาจากท้องฟ้า และยังมีระบบ Helmet Mount Display ที่แสดงผลไปตามการมองของนักบินเพิ่มความสะดวกและความปลอดภัยในการปฏิบัติภารกิจ ในส่วนของอาวุธ Thai Fighter Jet 2026 ได้รับการติดตั้งระบบอาวุธที่ครบครันไม่ว่าจะเป็นขีปนาวุธอากาศสู่อากาศที่ทันสมัย ขีปนาวุธอากาศสู่พื้นและระบบปืนกลอัตโนมัติขนาด 20 มิลลิเมตร ที่สามารถใช้ในระยะใกล้ได้นอกจากนี้ยังสามารถติดตั้งอาวุธนำวิถีแม่นยำสูงเพื่อโจมตีเป้าหมายภาคพื้นดินหรือเรือรบได้อย่างมีประสิทธิภาพ ระบบนำวิถีอาวุธได้รับการสนับสนุนจากเรดาร์ AESA รุ่นใหม่ที่มีความสามารถในการติดตามเป้าหมายหลายเป้าหมายพร้อมกันและมีการต่อต้านการรบกวนทางอิเล็กทรอนิกส์ที่เหนือกว่า สิ่งที่ทำให้ Thai Fighter Jet รุ่นนี้น่าสนใจอีกอย่างคือระบบการเชื่อมต่อเครือข่ายหรือ Network Centric Warfare ที่ทำให้เครื่องสามารถแลกเปลี่ยนข้อมูลแบบเรียลไทม์กับเครื่องบินลำอื่นและหน่วยควบคุมภาคพื้น ซึ่งช่วยให้การวางแผนกลยุทธ์ในการรบมีความยืดหยุ่นและแม่นยำมากยิ่งขึ้น การสื่อสารผ่านระบบ Data Link และระบบเข้ารหัสข้อมูลขั้นสูงทำให้การติดต่อมีความปลอดภัยสูงสุด ด้านความปลอดภัยของนักบินถือเป็นหัวใจสำคัญ Thai Fighter Jet 2026 มาพร้อมกับระบบเก้าอี้ดีดตัวรุ่นใหม่ที่สามารถทำงานได้แม้ในความสูงต่ำและความเร็วสูง รวมทั้งระบบควบคุมการไหลเวียนอากาศและออกซิเจนที่ทำงานอย่างมีประสิทธิภาพ ช่วยให้นักบินสามารถปฏิบัติภารกิจได้ยาวนานโดยไม่เหนื่อยล้าง่าย ระบบป้องกันอิเล็กทรอนิกส์ภายในก็ถูกติดตั้งเพื่อป้องกันการโจมตีด้วยคลื่นเรดาร์และอาวุธพลังงานสูงที่อาจจะใช้ในสนามรบสมัยใหม่ นอกจากนี้ Thai Fighter Jet ยังได้รับการออกแบบให้มีความประหยัดเชื้อเพลิงมากขึ้นเมื่อเทียบกับรุ่นก่อนหน้า โดยมีระบบจัดการการเผาไหม้ที่ชาญฉลาดและโครงสร้างที่ลดแรงต้านอากาศทำให้สามารถบินในระยะทางที่ไกลขึ้นด้วยเชื้อเพลิงที่เท่าเดิม นี่ถือเป็นจุดแข็งสำคัญสำหรับการปฏิบัติภารกิจที่ต้องใช้เวลานาน อีกหนึ่งจุดเด่นคือการบำรุงรักษาที่ง่ายขึ้น เครื่องถูกออกแบบมาให้สามารถถอดและเปลี่ยนชิ้นส่วนได้อย่างรวดเร็ว ใช้เวลาน้อยลงในการซ่อมบำรุงซึ่งช่วยลดค่าใช้จ่ายและเพิ่มความพร้อมใช้งานของฝูงบิน ภาพลักษณ์ภายนอกของ Thai Fighter Jet 2026 บอกได้เลยว่าสวยงามล้ำสมัยปีกได้รับการออกแบบใหม่ให้มีความโฉบเฉี่ยวและรองรับการบินความเร็วสูงได้อย่างมั่นคง ระบบควบคุมทิศทางถูกเสริมด้วยครีบและแฟลบที่ทำให้เครื่องบินสามารถทำมุมโจมตีได้สูงโดยไม่เสียการทรงตัว เมื่อเปรียบเทียบกับเครื่องบินขับไล่รุ่นอื่นในระดับเดียวกัน Thai Fighter Jet ไม่ได้ด้อยกว่าในด้านใดเลยกลับมีจุดแข็งที่เด่นชัดหลายอย่าง ทั้งการผสมผสานระหว่างเทคโนโลยีสเตลท์กับระบบเรดาร์ล้ำสมัย ความเร็วที่ทะลุ 2 มัคความคล่องตัวสูง และอาวุธที่หลากหลาย สิ่งเหล่านี้ทำให้ไทยก้าวขึ้นมาเป็นหนึ่งในผู้เล่นสำคัญด้านอากาศยานรบในภูมิภาคสำหรับใครที่สนใจเทคโนโลยีการบิน หรืออยากติดตามว่าประเทศไทยกำลังก้าวไปในทิศทางไหนกับการพัฒนาอาวุธยุทโธปกรณ์ Thai Fighter Jet 2026 ถือเป็นตัวอย่างที่แสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นในการสร้างสมดุลระหว่างการป้องกันประเทศ และการพัฒนาเทคโนโลยีในระดับสากล นี่คือทั้งหมดเกี่ยวกับการรีวิวเครื่องบินขับไล่ Thai Fighter Jet ปี 2026 หากคุณชอบคอนเทนต์แบบนี้ และอยากติดตามรีวิวเกี่ยวกับยานยนต์ เทคโนโลยี และนวัตกรรมใหม่ๆ อย่าลืมกดติดตามช่อง Luxury Car ของเรา เพื่อที่คุณจะ